ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด โดยไม่เสริมกำลังเข้าไปเพิ่มเติม หลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นการยั่วยุทั้งในทางการทหาร และการให้ข้อมูลบิดเบือนหรือให้ข่าวเท็จ เคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และจะเร่งเก็บศพเก็บร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี รักษาช่องทางการพูดคุยผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่มาเลเซีย และประเทศสมาชิกอาเซียนต่างๆ เห็นตรงกันสนับสนุนให้ใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งย้ำนะครับสอดคล้องกับท่าทีของประเทศไทย ผลลัพธ์หนึ่งที่มีความสำคัญคือทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องให้มีคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว หรือที่เรียกว่า Interim Observer Team ที่นำโดยผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย และประกอบไปด้วยผู้ช่วยทูตทหารของประเทศสมาชิกอาเซียนประจำประเทศไทยและกัมพูชาเท่านั้น ซึ่งจะเข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ของแต่ละฝ่ายเป็นระยะโดยไม่มีการข้ามแดนระหว่างกัน หลังจากนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือที่เรียกว่า RBC นำโดยหัวหน้าคณะก็จะเป็นแม่ทัพภาคภายใน 2 สัปดาห์จากนี้ และจะมีการประชุม GBC หัวหน้าคณะคือระดับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม อีกครั้งหนึ่งใน 1 เดือนข้างหน้านี้ ดังนั้น 2 อาทิตย์จากนี้ก็จะมีการประชุม RBC และ 1 เดือนจากนี้จะมีการประชุม GBC เพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการประชุมของวันนี้